สำหรับใครที่มีปัญหาฉี่บ่อย สามสี่ รอบต่อคืนนะคะ หายใจแล้วแน่นหน้าอก มึนหัวง่าย ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น วันนี้เจเน็ตเขียวมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ สวัสดี ก็บ่อย เวลาลุกขึ้นมาฉี่ก็กลับไปนอนก็นอนไม่หลับอีก ตอนแรกนึกว่าแค่เหนื่อย แค่กินผิดเวลา พอไปตรวจสุขภาพแล้วค่าคอเลสเตอรอลขึ้นไป สามร้อย กว่าเลยค่ะ พอมีอาการพวกนี้นะคะ มันจะส่งผลกับงานของเรา พี่ต้องร้องเพลง ถ่ายงานยาวๆ ถ่ายละคร ทำคอนเทนต์ จะรู้สึกไม่ไหว เวียนหัวมาก แล้วก็ไม่ทนกับงานค่ะ พี่ก็เลยเริ่มจริงจังกับการดูแลสุขภาพ แล้วหนึ่งในตัวช่วยของพี่เจเน็ตเขียวนั่นก็คือ อย่ารอให้มันลุกลามค่ะ ต้องเริ่มดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ เจเน็ตเขียวเลือกเบต้าเฮิร์บค่ะ สำหรับใครที่สนใจเบต้าเฮิร์บนะคะ หรืออยากจะสั่งให้กับคนที่เรารัก สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและคอยให้คำปรึกษาฟรีตลอดการทานของคุณค่ะ